สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในรายการ เพราะเรื่องชาวบ้านคือเรื่องของเราค่ะ กับดิฉันนางสาวธนชพรสง่าวิทยากรนะคะ วันนี้เราจะมาพูดในประเด็นเรื่องที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในโซเชียลนะคะ นาย Haris padungchat เจ้าของบริษัทนำเข้าและส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ เพื่อไม่ให้เป็นเป็นการเสียเวลา ฉันขอส่งไม้ต่อให้กับคุณกัญญา นักข่าวภาคสนามของเราค่ะ
คุณคุณธนชพรมากค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาคงสวัสดิ์ทำหน้าที่เป็นนักข่าวภาคสนามของเราในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปสัมภาษณ์คุณ Haris padungchat เจ้าของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศในตอนนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณ Haris padungchat เจ้าของบริษัทนำเข้าและส่งออกสินค้าต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณฮาริส
สวัสดีครับ ผมนายเลขบุญชาตินะครับ เป็นเจ้าของบริษัทนำเข้าและส่งออกสินค้าจากต่างประเทศครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ถูกเรียกว่าเป็นเถ้าแก่น้อยตั้งแต่อายุยังไม่ยี่สิบ
อ่ารู้สึกอายนิดๆครับ เพราะว่าไม่มีไม่เคยมีใครเรียกผมอย่างนี้ครับ แล้วพออยู่ๆก็มีคนเรียกแบบนี้มันก็เลยรู้สึกปรับตัวไม่ทันเท่าไหร่ครับ
อืมแล้วบริษัทของคุณฮาริสเนี่ยเอ่อนำเข้าและส่งออกสินค้าอะไรบ้างช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ทางบริษัทของเรานะครับ ถ้าหลักๆเลยก็คือส่งสินค้าจำพวกแบรนด์เนมจะเป็นพวกแฟชั่นเสื้อผ้ารองเท้าอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีพวกเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ
อยากทราบว่าเอ่อตอนที่เปิดบริษัทเนี่ยเอ่อภาษีที่คุณฮาริสต้องเสียเนี่ยมีอะไรบ้างคะหลักๆเลย
ภาษีหลักๆที่ผมต้องเสียนะครับ จะมีอยู่สามภาษีครับผม จะมีภาษีนำเข้า ภาษีส่งออก และก็ภาษีศุลกากรครับผม
อ้าวแล้วภาษีทั้งสามอย่างนี้ไม่ใช่ภาษีแบบเดียวกันเหรอคะ
จะไม่เหมือนกันครับผม ภาษีนำเข้าและภาษีส่งออก จะคิดจากมูลค่าของสินค้าเพียงอย่างเดียวครับ ส่วนภาษีศุลกากรนะครับ เป็นภาษีที่จะรวมทุกอย่างที่จะต้องจ่ายให้กับกรมศุลกากรครับ ที่จะนำสินค้าเข้าประเทศครับผม
อืมอย่างนี้นี่เองช่วยอธิบายภาษีศุลกากรให้ฟังแบบเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับผม ภาษีศุลกากรนะครับ เป็นคำที่ใช้เรียกภาษีที่รวมกับค่าธรรมเนียมในการใช้ผ่านด่านของกรมศุลกากรครับ อาจจะมีการรวมภาษีแล้วก็ค่าธรรมเนียมของศุลกากรอื่นๆด้วยครับ อย่างเช่น ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่เรียกกันว่า แวต นั่นแหละครับ ภาษีสรรพสามิตครับ ถ้าอันนี้ในกรณีนี้ถ้าถ้ามีนะครับ ค่าธรรมเนียมการตรวจสอบสินค้าครับผม
สุดท้ายนะคะเอ่อมีแผนในอนาคตไหมคะว่าจะขยายสาขาไปต่างประเทศหรือเปล่า
เอ่อจริงๆตอนนี้ก็มี plan อยู่บ้างครับ เพราะว่า เราจะไม่หยุดที่จะพัฒนาครับ บริษัทเราจะขยายต่อไปเรื่อยๆ จนต่างประเทศเขารู้จักแล้วก็จะไปสู่ระดับโลกครับ
อืมยิ่งใหญ่มากค่ะวันนี้เราก็ขอขอบคุณคุณ Haris padungchat มากนะคะที่มาช่วยให้ความรู้ของเราในวันนี้ ต่อไปเราขอขออนุญาตส่งไม้ต่อคืนให้กับคุณธนชพรนะคะวันนี้เราขอไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนักข่าวภาคสนามและแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะคะ ดิฉันนางสาวธนชพรสง่าวิทยากรขอลาไปก่อน และพบกันใหม่กับรายการเพราะเรื่องชาวบ้านคือเรื่องของเรา ขอบคุณค่ะ